เออว่าจังใด
ป้าดแตกสนั่นพันพืช
เอา
อืม
มีหมองยิบ
เป็นไหน เออเป็นไหนล่ะปู
นะ
ฮะ
ห้อยคันเขาเปิดประตูให้เต็มเต็มๆนี่ไงว่าหลังหักก็เจ้าเมื่อ
หลังหักอีกแล้ว
น้ำตีศูนย์ยังน้ำตีอย่างเดียวเด้
อื ม
ปัจจุบันตีว่าได้ตีเก็ดศูนย์เกตีเขาเต็มเต็มๆว่าได้ก็มาศูนย์หกกูก็เอาบัตรบัตรสิเปิดแท่งบัตรสิเปิดให้โลกก็ดึกดึกๆเอาอีกก็ได้อีกอยู่
โอ้
บ้าบ้าศูนย์เราได้ก็สั่งบ้าศูนย์อย่างเดียวเนาะ
เออบ้าเป็นบ้าเลยเป็นบ่ปู
บอกว่าให้เอาศูนย์ได้ลอตเตอรี่สิบใบจักสิถึงถึงมาถึง
เออ
เจ็ดศูนย์บังเอิญบ่มีเนาะเขาไพ่มากก็บอกว่ามั่วศูนย์เลยว่าสั่นเขาก็ขนไหนขนไหนจังมันตัวใดบ่ได้เบิ่งเนาะ
เออ โอ้วะ
บ่จับแบบบ่เบิ่งน่ะนะ
ครับผม
แม่นแม่นปูว่า
คัน
ไปเลยศูนย์น่ะนะแล่นศูนย์ไปเลย
อืม
เออ
โอ้บ่ถึงหมดอำเภอบ่ปูฮะ
ห้อยคันเขาเปิดนี่ตายหมดเจ้าเมื่อ
โอ้เจ็ด
เพราะว่ามัน
เจ็ด
บอกกันว่าหลุดให้หลุดตัวเดียวเด้หลุดเอาเลยไป
ครับผม
เก่งหลุดพูดท่าว่าเก็ตเก็ตศูนย์ดับยังว่าคือบ่มาเว้าอยู่ไกลได้สิถามชื่อเอาซั่นเด้
เออ
หาชื่อวันอยู่บ่ได้เนาะเก็ตศูนย์น่ะ
เออมันดับแนวใดมันดับที่หาบ่มีติ
เออ
อืม ทั้งเจ็ดศูนย์เอ่อทั้งศูนย์หกเนาะปูเนาะเขาเต็มเต็มๆเนาะ
ประกาศ เออเออแม่น
โอ
เป็นจัง้ไดเข้ามาหยังนี่
เอา
อยากได้ของดีติ
ว้าย
ของดีแล้ว FC ก็สิได้
สิไปล่ออีหยังล่ะปู
ยิงกระสุนนะ
เอาเอาเอา
เออ ของแคบ
เอาก็พอแล้วกันเอาก็กลางจอเลยเพราะว่าปูกำลังอัดคลิปต่องวดเนี่ย
โอ้
บ่โอ้
เอาเอาเอา
ฝากนำเด้อปูสาวเจี๊ยบผ้าแห้ง
อ่ะ
ฮะ
ซ่องซ่องนั่นเขาแฮกไปแล้วอีกแล้วนี่ส
ใช่ก็
เจี๊ยบอ่า165น่ะเขาแฮกไปแล้ว ฝากนำแหน่สาวเจี๊ยบผ้าแห้งบาดนี้ผ้าแห้งอีหลีเนาะปูเนาะ
เออเออก็ฝากเอาละ
เออ
โอ้
สาเจี๊ยบปลาแห้งมาละ
แม่นนักค่อยสิคักเนาะปู
เออ
ตั้งไม่ตั้งไม่
เออ โอ้
เออ
ปู
สิไปยามอยู่
ปูก็เปิดอีกปูก็เปิดสำรองอยู่สองหนึ่งไว้อยู่
เด้อ
อืม
เอาเอาเอาไว้หลายรถปู
แม่น
ส่องตาขุนส่องตาขุนผ้ารวย
อ่า
ตาขุนพารวย
เขามาแช่ให้ในเด้อ
เอามีแต่ปูเลยสิได้แซ่ให้เจี๊ยบบาดนี่
เขามาแช่ให้นะ
จ้า
เออ
อ่าปูสั่งรวยได้ไปหน่อย FC
เอาเอาคัน
อ่ะ
เด้อ
กลางจอเรามัน
ค่ะ
มันอัดคลิปเราคือกันมันเบรกคลิปไว้เนี่ยเอาจัดเลยจัดเลย
อ่า อ้าวปูคือว่ากลางมันน้ำกันโลด
เออ
จ้าปูอ่ามีแนวทางนะคะ
เอาให้มาตองวัดได้อพี่น้องเด้อปู
แนวทางตองวัดบ่ได้แปลว่าบ่ได้มาแมันว่า
สั่งรวย
สิไป
บัดอีกรอบสองจังมาเนาะอาเทียมันขยับเนาะ
ไปไป
ครับผม
จ้าปู
อาเทียมันขยับคือรอบก่อนจังมาเบิ่งขับมาเบิ่งเด้อ
ครับ
จ้า
รอบ
ผม
ปูจ้า
แรกตองวัดมันฉุกเฉินอยู่เอาตองวัด16พฤษภา65
สิบหก
เอาพี่น้อง
ว่ากันเลยว่ากันเลย
อืมบ่ต้องลีลา
บลีลาได้ครับปูเนี่ย
บ่ต้องลีลา
เออ
จัดต่องวดทันที
มันเวลาหน่อยเวลากระจันสิทธิ์เอ้า
ครับผม
ค่ะ
ไอเลขเคียง
เคียง
จัดเลขเคียงบนรางก่อน
ครับผม
ศูนย์
มีศูนย์
หนึ่ง
มีหนึ่ง
สอง
มีสอง
สาม
มีสาม
ห้ามีห้า
มีห้า
โอ้มีห้า
มีหก
มีหก
โอ้อันนี้เลขเคียงเด้อพี่น้องเด้อ
มีหกมีเกียรติมีแปดหลายตัวเด้แต่ว่าก็จับคู่แล้วว่าหลายดอก
อืม
ครับผม
ค่ะ
จับแต่ตัวมันสิออกเนาะปูเนาะ
เพิ่นคน หลายหน่อยก็ยาว่าแต่แม่นนะมหาแห่งนะ
แม่นปู
อืม
แม่นนี่ขึ้นเลิศเลย มันหลายงวดแล้วเด้มันเข้าต่อกันมานี่
ครับผม
ของร้านกับเขาของปูกับเขาแต่ตำกันแมวหน่อยก็ได้แม่
อ่ะ
โอ้
แมวหน่อยจับเก็ตศูนย์ในเบิ่งว่า
ยแมวสิบ่เสียบ่เนาะ
เออ
แต่เบิ่งคลิปแมวหน่อยของปูว่าเก็ตศูนย์เลยมันจับ
จ้า
อืม
แม่นแม่นแม่น
ปูก็ประกาศเลยเห็นตัวเปิดแต่แมวหน่อยมาจับตรงกัน
อ่า อืม
ประกาศแล้วมันก็ห้อยขันมันเปิดประตูให้กว้างๆนี่บ่หลังหักกันบ่ในตีเถิดตัวคนเนาะ
เอาวันนี้
จับคู่บ้านนี่
จับคู่นะคะจับคู่
เอาจับคู่ครับ
จับคู่
ค่ะปู
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งเกต
หนึ่งหนึ่งเจ็ดอีกแล้วบ่ปูเจ็ด
โอ้รัก รักเองมากบาด
หนึ่งเจ็ดเออนี่ละตัวอันตรายอยู่ตัวหนึ่งนี่ระวังให้ดีคู่นี่
อ่า
อืม
หนึ่งเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ด
อันเก่าเนี่ยบ่ปู
อืม
อืมนั่นละอันคนมาเสียตัวเก่านั่นละ
คือศูนย์หกนี่เนาะ
เออหนึ่งศูนย์หกคือเก่ามันตัวเก่าว่าหย่อนตัวเก่าว่าปุ่มประกัน
ศูนย์หกปูก็ โอ้
อืม
ให้พอนั้นคนก็บ่เสียก็ได้หลายอยู่ดอกคนก็ได้
อืม อืม
คนบ่เสียศูนย์หกสิมามาสามตัวเลยเห็นบ่
โอ
หมองเก่าเล้ย ลงหมองเก่าเลยฮอดใจแล้วว่างหนึ่งหันค่า
ครับ
ศูนย์เจ็ด
เต้า ฮอดตัวใดแล้ว
ศูนย์เจ็ดค่ะ
มาศูนย์เจ็ดแต่มี
แม่นค่ะปู
มีหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดมันว่า
หนึ่งสองหนึ่ง
ครับผม
เจ็ดศูนย์เจ็ด
อ่าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง
เอาสวัสดีกลับไปเลย
กลับให้กลับให้
อ่ากลับให้
ครับผม
แปดสาม
แปดสาม
หกสาม
หกสาม
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
สามตัวยังอยู่เด้อยังมาท่านประกาศเข้าไปเด้อ
โอ้
ฮะ
ยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้ใส่ไหม
ยัง ใบจะเกินพูดหลายรอบให้มันเข้ามาเลิกๆกันจังปล่อยก็ได้ดอกสามตัว
อ่า โอ้
จ้า
อืม
เอา
บานนี้ก็ตัวตัวตัวจัดเด่น
อ่ะ
เน้นเลย
ต้นเน้นต้นเน้นครับผม
ตัวเล่นตัวเน้นคือหกสาม
อืม
อืมหกสาม
หนึ่งสองสองตัวเน้นจัดให้สองคู่
หนึ่ง เออพี่น้องเอ้ย
เออ
ไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อ
จัดให้สองคู่ไว้ก่อน ไปฟ้าไปหา
อ่า
ปัญหาหลาบ่ได้นี่เรียกผู้คนเนี่ยมันจังสิกระจักกระจายออกไปบ่ถ้าข้าวเดียวเท่านั้นเองยันตะอันเนาะ
อ่า เออ ครับผม
มาแห้งเนาะ ยันตะอันอย่างเดียวเด้อ
เออ อืม
ลอตเตอรี่ยันตะอันลอตเตอรี่เก็บไว้มันอันว่าหมดแล้วจังซี่แม่ลอตเตอรี่อันก็เป็นเด้คันเห็นแหลกเลขเข้าแล้วเนาะ
ครับผม โอ้ย เขาเจ้าก็อยากรวยคือกันล่ะปู่เอ้ยเขาเจ้าก็
เขาเจ้าก็จักได้คือกัน
เออเสี่ยงไว้เออคือกันนั่นแหละไผก็ได้
คนขายก็เสี่ยงก่อนบ่
เอาเลข ลอตเตอรี่ปูต้มไก่สุกสองตัวมีสิบใบหนึ่งเนาะ
<laughs>
บอกว่าเอาหมดไปติดศูนย์ว่าต้องไปว่าตัวใดดอกไพ่เขามาเอาหมด
อา เออว่าแต่มีศูนย์
บัดว่าได้คักแล้วเด้อบ่ได้เบิ่งใบบ่ได้เบิ่งเงินลอตเตอรี่เจ้าของนี่มหาเฮงว่าเอาจับศูนย์เขาก็นับให้นับให้แล้วเนาะ
เออ ครับผม
บ่ได้เบิ่งบ่ได้เช็คเด้เอาใส่ซ่องเฮ็ด
เออ
ใส่ซ่องแล้วก็ติดสแตมป์ไว้เลยติดไว้ติดไว้ติดไว้ถ้าเบิ่งมือเดียวน่ะยัน
เออ
เจ้าของใจหายนะว่าเอาตัวเดียวมันว่า
ครับ
เอาศูนย์เอาศูนย์หมวดหมวดศูนย์อย่างเดียว
อา
ผู้ใดพ่ายเขามาเขาก็ค้นให้เลยแหล้ว
โอ
ถ้าว่าเท่านั้นเท่านี้แล้วผู้ก็จ่ายเงินไปมันว่าบ่ได้เบิ่งว่าแม่นเลขตัวใดเด้
้ อา เออ
วัดที่ใต้วัด มาฉีกช่องเบิ่งได้สิบใบ
<laughs>
ลอตเตอรี่ต้มไก่ได้หุ่นเด้อ
เออเออเออ
ก็สิอยู่โตพอดีแหละว่าเบิ่งซอก
เออ
มีไตไตน้ำไตในแน่จักหน้อยเพิ่มเพิ่มๆกันนะกับใครแน่อยู่หรอก
อืม เออ เออ
ลูกน้อง FC
เออ
FC กับทุกคนก็โทรเขามาก็ว่าใครอยู่ใครทุกคนอยู่
นั่นแล้ว
ครับผมครับผม
เพราะว่ามันเข้าคักเข้าแน่เด้ของปู่น่ะศูนย์
เออถือว่าเขามัน
มันเขามันเขาเด้
อืม
อืม
ก็มีเท่านี้ละอันตกกลมก็ตัวเน้นก็คือ คือเห็นนั่นแหละเจี๊ยบนี่ละ
ครับ
จ้า
เปิดแรกเปิดแรกต่อไปก็จักสิเป็นตัวใดก็จังมึงกันต่อไปเนาะ
ผม เออ อื
จ้า
ม
คือให้บอก
ปู่จ้า
FC ว่า ตัวเน้นนั่นให้ตกตกกลมมันเอาให้ตั้งไว้ก่อนเด้อ
เอาเอา
อืม
ตัวร่องหันตัวร่องเน้นก็มีศูนย์เจ็ดกับสิบเจ็ดเด้อตก
จังๆเลย
ศูนย์เจ็ด
กลมสองกลม
ศูนย์เจ็ดกับสิบเจ็ด
วิ่งหกสามไปเลย
อืม
อืม
วิ่งให้หกสาม
ครับผม
กลมให้สองกลม
อืม
ตัวร่องให้สองร่องซุมมันก็เป็นตกกันเด้อสามหางมันมีจักหางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหางเจ็ดหางก็ซ้ำเจ็ดเจ็ดจำหกกันแล้วมันมีมีกับกูหนึ่งแล้ว
ครับผม
เออมีทำนั่นละ
อ่า ครับผม
จ้าปู่จ้าสาธุค่ะปู่
ต่อต่อไปจังหวะกันไหมอันนี้ต้องวัดก่อน
ค่ะปู่ค่ะ
มันฉุกเฉินอยู่มันมาท่านในสมาธิมาท่านใน
ครับ
เออ
อยู่มันมันดีใจโพด
แม่นแม่นพระประธานละปู่
สมาธิร่วมมาท่านใดแม่หมาเองเลยนี่คันสมาธินี่
อืม ว่า
ไม่แต่อยากฟ้อนพอดีธรรมดาว่าคันบ่ข้าวเนี่ย
โอ้ ห่วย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 
เออ
บ่มวนเด้อ FC เด้ออย่าไปว่าหลวง
ห่วยอย่าว่าเถอะปู่
เออ
พ่อเป็นพี่ว่าเด้อ
เออ
บ่มวนซื่อๆดอกหลวงพ่อมักมวนตั้งแต่บ่ท่าน
เออ
ถ้าเป็นฆราวาสนี่นาหานแม่นผู้ใดวางสิโลดนะ
เออโอ้
วันนี้บ่เป็นหยังดอก อยู่ในศีลกินในธรรม
เออครับผม
มีแต่เป็นสะพานบุญให้
อ่าอ่า
FC นั่นล่ะเดี๋ยวนี้
ครับผม
รวยกันแล้วล่ะบางช่องเนาะหาชี้หางหมดเข้ามาแล้วเนาะ
ครับ
จ้า
คัน
ผม
ปู่จ้า
ผู้ใดมาสนใจผู้ใดมาดำมาเบิ่งเนาะ
ครับผม
แต่มีทำนี้ละ FC งวดต่อไปก็ให้ FC ทุกกูทุกคนตั้งรักกันดีๆตัวได้กลมกัจัดไปเด้อเบิ่งไปเรื่อยๆมันมีหลายขุดคลิปอยู่เบิ่งของปูน้ำแน่ล่ะ
อ่า ครับผม อ่า
16พารวย Channel
ครับ อืม
กับไอ้ ไอ้
อะไรล่ะปูปูขุนบ่
ไอ้ตาขุนพระรวย
ฮะ
ครับ
เอ่อตาขุนพระรวยฝั่งที่สองครูพ่อได้เบิ่งพ่อได้เบิ่งห้าน้อยกันซื้อดอกข้อห้าน้อย
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับผม
รัฐบาลมันก็เบิ่งทำกันนั่นล่ะ
อืม
ไอ้เบิ่งห้าน้อยกับลาวนะมันมีสุมือมันว่า
ครับผม
ค่ะปูค่ะ
รายวันรายวัน
อืม
เอาติดตามไปน้ำกันค่ะ ค่ะปูค่ะ
เออ อันนี้ อันนี้ก็แตกไปสามน้อยแล้วเลยเกียบเด้อมัน
โอ
เต้
้
ยังน้อยทีซีเด้อ
ค่ะแต่อยากของเขาแฮกอยู่ปูจ้าจ้า
เอาซ้ำนี่ละ เออ
ค่ะสาธุค่ะปู
อ่าอ่า อ่า
เอาเอา
อ่าครับผมเนาะ
ปู
พี่น้องเอ
สั่งรว้ย
ย
แตกคักแตกแน่มาเฮง
อ่า ถือกันสนั่นวันพื้นเลยเนาะเข้าตรงๆเลย
อืม
เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แต่ว่าหายบ้านแล้วต้องวัดอ่ะ
ค่ะ
ไปหาไว้เลย
ไปหาไว้เลย
มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องพี่น้องเนาะอ่า
ค่ะ
สั่งจองก่อนไข่เลยสำหรับอ่าแนวทาง
อืม อืม ค่ะ
ต่องวดของปูสั่งด้วยครับผม
อืม
อ่าโศกๆมันๆทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้ออ่าสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ
อ่ะเก็บภาพ